ตัดพ้อชีวิตไร้วาสนาแต่งงาน หลังเมย์ไปร่วมงานแต่งงานเพื่อน เรียกได้ว่าเป็นสาวที่ยังสวยอยู่เสมอสำหรับเมย์ พิชญ์นาฏและบิ๊กอัครวัฒน์หรือไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์ที่หลังจากตกลงคบหาดูใจกันมาก็มีโมเมนต์น่ารักให้แฟนคลับได้เห็นอยู่บ่อยๆ ล่าสุดกับการอวดรูปคู่พร้อม ก็ว่าจะไม่รักยิ่งเป็นการยืนยันว่าทั้งสองคนเข้ากันได้ดีมากๆ ล่าสุดสาวเมย์ พิชญ์นาฏได้โพสต์อินสตาแกรมเผยเรื่องราวเดินสายไปร่วมงานแต่งงานของเพื่อนๆ แทบจะวันเว้นวันไปเลยจนเจ้าตัวเริ่มมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจ ซึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าฉันมันไม่มีวาสนา เดือนนี้แต่งกันเป็นว่าเล่นเลยจ้า มีความสุขมากๆนะ ดีใจด้วยที่สุด love you ที่สุด @แป้ง_ออนจิรา หลังจากที่ได้โพสต์ข้อความดังกล่าวไปนั้น สาวแป้งก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อว่า soon to be ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นรอสาวเมย์มีข่าวดีกับเขาบ้าง ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ